หัวหินสู้ๆเช็คหนึ่ง สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่จุดชมวิวเขาหินเหล็กไฟนะครับ มีหลายจุดแต่ตอนนี้เป็นจุดที่ 5 เราขึ้นมาดักพระอาทิตย์สวยๆ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ในตัวเมืองของหัวหินแนะนำให้ทุกคนตื่นเช้าๆนะฮะมาดูทิวหมอกนะครับวิวทิวทัศน์สวยมาก เดี๋ยวดูวิวแบบผมดีกว่าไป ห่างจากจุดชมวิวเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีจุดที่เป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นนะครับของสมเด็จพระปกเกล้านะครับ หรือในหลวงรัชกาลที่ 7 ของเรานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะกันหน่อยดีกว่า และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ใครมาหัวหินเนี่ยก็จะต้องทำนะครับ นั่นก็คือการมาเดินตลาดเช้าหาของกินนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ผมอยู่ ตลาดฝั่งติดกับทะเลนะครับ ซึ่งอาหารของกินมากมายนะฮะหนึ่งในนั้นก็นี่เลย ร้านยอดฮิตร้านนี้นะฮะซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีถ้าเกิดใครเคยมาหัวหินนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินหาอะไร ทานกันอีกหน่อยดีกว่า ไม่รู้ว่ามีอะไรทางฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีจ้าคุณยายอยากได้ตะโก้ครับขายไงอะครับ กล่องละ60 บาท วันนี้ผมมาถ่ายรายการ Under the Dome ครับ สวัสดีครับ อย่างนั้นผมเอา2 กล่องครับผมแล้วทำตะโก้ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย30-40 ปีแล้วใช่ไหมฮะจะดังนะฮะเจ้าเนี้ยนี่นะข้างในก็กำลังทำกันอยู่นะครับเนี่ย ครับไหนดูหน้าหน่อยเจ้าตรงคุณยายบอกไหนดูหน้าหน่อย
ได้ยินแต่เสียงยังเก่าว่าเอ๊ะใช่โดมเออใช่
ครับคุณยายสวัสดีครับ ครับ
ใช่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หลายปีแล้ว
ป้าเคยให้ตะโก้ผมด้วยฮะสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย
หลายปีแล้วเมื่อ2-3 ปีก่อนแต่งงาน
ผมเนี่ยคิดอยู่เนี่ยใช่เมื่อกี้แกรู้หมดเลยใช่พูดถูกหมดเลยผมอยากจะทำรายการเพื่อให้กำลังใจคนไทยครับผมอยากให้คุณยายพูดอะไรก็ได้สั้นๆหัวหินสู้ๆหรือสู้ไปด้วยกันอะไรก็ได้ที่จะให้กำลังใจได้ไหมครับ
หลายปี ได้
โอเคให้กำลังใจ ร้านคุณป้าเบญจพงษ์เทคหนึ่ง
ค่ะตอนนี้ช่วงโควิดทุกคนก็ต้องสู้ๆนะคะอดทนเข้าไว้ไปเดี๋ยวก็จะสำเร็จเราต้องไปด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
เทคเดียวเลยครับขอบคุณครับชอบเดี๋ยวผมเอาไปขึ้นเลยตรงนี้ขอบคุณนะครับคุณป้าครับ ขอบคุณนะครับวันหลังผมแวะมาอีกครับ ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับเป็นโรงแรมรีสอร์ทติดทะเลนะครับ ไม่ใหญ่นะครับแต่ว่ามีความดีไซน์แบบชิคๆเลยนะฮะก็แนะนำที่นี่ได้เลยนะครับผม The Blue Sky หัวหินนะครับอยู่ตรงเขาตะเกียบหาข้อมูลได้นะครับในเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวขอโชว์ห้องนิดนึงเพราะว่าห้องที่เราได้เนี่ยเป็นห้องสูทด้วยนะครับก็มีทั้งส่วนห้องนั่งเล่นมีโซฟาใหญ่เลยนะครับมีส่วนของห้องครัวเล็กๆนะฮะมีซิงค์สำหรับใครที่อยากจะซื้ออาหารมาทานก็สามารถที่จะ ล้างได้เตรียมอาหารได้ตรงนี้นะครับผมมีทีวีด้านนอกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูในห้องนอนกันนิดนึงดีกว่าสบายห้องขาวสะอาดนะครับ นี่คือส่วนด้านนอกเพราะว่าห้องเนี่ยเป็นสูตรแบบพูลวิลล่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีพูลอยู่ข้างนอกนะครับสวยงามมากๆมองตรงไปด้านหลังของผมก็เป็นหน้าชายหาดเลยติดทะเลเดี๋ยวจะพาออกมาดูวิวด้านนอกกันดีกว่าว่า วิวด้านนอกจะสวยขนาดไหนนะครับมาตามผมมา และอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่คนที่มาหัวหินนะครับก็จะแวะมาสักการะกันก็คือวัดถ้ำเขาเต่า สถานที่แห่งนี้จริงๆถือเป็นแลนด์มาร์คด้วยนะครับสำหรับคนที่มาทางเขาตะเกียบหรือเขาเต่าเนี่ยก็จะเห็นองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยอยู่บนภูเขาไปเดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะกันนะครับตามผมมา นอกจากเราจะได้มานมัสการพระพุทธรูปที่อยู่บนยอดเขานะครับ เราก็จะได้วิวสวยๆที่คุ้มค่าการปีนขึ้นมานะครับผมที่เห็นตรงนั้นก็น่าจะเป็นเขาตะเกียบนะครับผมวันนี้เราจะเห็นตัวหาดที่ยาวมากหลายกิโลเลยนะครับวันนี้มาจนถึงเขาเต่าที่ผมยืนอยู่ แจ็คสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนี่มาจากรายการ Under the Dome นะครับ
ครับผม
วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นหน้า High Season เลยของการเล่น
อ่า
kitesurf
ใช่ครับผมเล่น kitesurf เล่น surf เล่น SUP
สอนผมหน่อยดิพี่
surfing ได้ครับผม
ไม่เคยเล่นเลย kitesurf
วิธีการบังคับนะครับ
ดึงขวาว่าวไปขวา
ง่ายๆดึ งขวาว่าไว้ขวา
พอจะหลุด window ดึงกลับ
ซ้าย ซ้ายครับ
ว่าวมาซ้าย จริงๆเป็นกีฬาที่ผมว่าได้แรงแน่นอนแล้วรู้เลยว่าเราได้กล้ามเนื้อพวก core body นะพี่นะ
ใช่
พี่แจ็คนะ core body นี่มาเต็มๆแน่นอนนะครับ
เต็มฮะ โอ้
เต็มๆ
หัดช่วงหัดนะฟิตแน่นอน
หัวเราะไม่ได้ใครคุยเรื่องตลกขำไม่ได้เลย
เพราะมัน ไม่ได้
เพราะไม่ใช่อะไรนะ
เจ็บท้อง
เจ็บหน้าท้องนะฮะ
หน้าท้อง
แต่ผมแนะนำเพราะว่าถือเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของหัวหิน ซึ่งไม่ใช่ทุกจังหวัดจะมีลมแบบนี้และเล่นได้แบบนี้
ใช่ครับ
บวกกับชายหาดของหัวหินเนี่ยหาดเขากว้างมาก
ผมว่าหัวหินเนี่ยมัน
เอื้ออำนวย
หัวหินมันเป็น อันดับหนึ่งเลย
ของ kitesurf
ของเมืองไทยด้วยฮะ
เมืองหลวงของการ kitesurf
ใช่ ใช่ครับเพราะว่า
แนะนำครับ ภาพอาจจะโครงเครงนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ผมอยู่บนเจ็ตสกีนะครับกับเจ้าถิ่นเลยนะฮะ ผมเรียกเขาว่าท็อปนะครับเป็นรุ่นน้องแต่จริงๆแล้วฉายาที่นี่เขาเรียกว่า แซดนะฮะ <laughs> แต่เราเรียกท็อปมาตั้งแต่ต้นต้องขอบคุณมากเลยเพราะว่า ท็อปเนี่ยก็เป็นทายาทของร้านชาวเลนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอำนวยความสะดวกมีเจ็ตสกีมาให้เราด้วยโอ้โหแรงมาก ก็กิจกรรมทางน้ำผมว่าอีกอันหนึ่งที่ยังไงก็ฮิตอยู่แล้วเจ็ตสกีนะ ตอนนี้เรามาที่เขาอะไรฮะ
โตครับด้านหน้าก็
อาจจะไม่ได้ยินที่ท็อปพูดนะเพราะว่าเราไม่อยากเอาเรือใกล้กันมากแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือเกาะหัวสิงโตหรือเขาหัวสิงโตนะฮะก็อยู่ห่างจากฝั่งผมว่าประมาณ15 นาทีได้ไหมเนาะ10 นาทีเนาะ ปกติแล้วนะครับตลาดโต้รุ่งหัวหินเนี่ยโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แบบที่ผมมาเนี่ยคนจะเยอะมากเรียกว่าเดินเบียดกันเลยล่ะแต่เนื่องจากวิกฤตโควิดนะครับในช่วงนี้โดยเฉพาะเป็นช่วงที่เราลอกสองเนี่ย ต้องบอกว่าคนน้อยมากแล้วรู้สึกน่าเห็นใจ พ่อค้าแม่ขายทุกๆคนนะครับยังไงใครดูคลิปนี้แล้วคิดถึงหัวหินนะครับผมก็อยากให้ กลับมาเยี่ยมเยียนกันกลับมาเที่ยวให้คนไทยได้เที่ยวไทยด้วยกันได้ช่วยเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้นะครับ ปกติแล้วแน่นมากอะตลาดนี้แต่วันนี้เราดูแล้วโอ้มัน โล่งจนแบบรู้สึกน่าใจหายนะครับ ผมเจอของฝากแฟนๆรายการแล้วดูน่ารักมากเลยอะ สวัสดีครับผม ขายไงครับเสื้อ
ถ้าเป็นรุ่นเสื้ออย่างนี้จะ250สีไม่ตกนะคะ
อ๋อ ทำเองป่ะครับ
อันนี้พี่เขาทำแล้วหนูมาขายให้
อ๋อพี่เขาทำก็คือเป็นไม่ได้เป็นสกรีนเป็นมัดย้อมจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นงานมัดย้อมมัดมือจ้ะ
เป็นงานมัดย้อมจริงๆ เดี๋ยวรอเสื้อแป๊บหนึ่งแล้วเมื่อกี้ผมแอบเห็นร้านขายผัดไทยหอยทอดดูน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแล้วก็เดินไปด้วยดีกว่า EP นี้คือ EP สุดท้ายนะครับของ Under the Dome Thailand แต่ผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวเนี่ยไม่มีทางหมดไปจากพวกเราคนไทยที่รักการท่องเที่ยว รวมถึงชาวต่างชาติ ซึ่งถึงแม้ตอนนี้อาจจะยังมาเที่ยวไม่ได้นะครับ แต่ว่าเชื่อว่าต้องเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้แน่ ผมอยากใช้คลิปนี้ครับให้กำลังใจทุกๆคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยสู้ต่อไปภายใต้วิกฤตที่ยังเกิดขึ้นอยู่ ในขณะเดียวกันออกมาใช้เงินออกมาท่องเที่ยว ออกมาเจอโลกที่เรารักที่เราชอบกัน แต่ต้องท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับ และทำให้ทุกๆคนเนี่ย safe ไปกับเราด้วย ยังไงเจอกันใหม่ครับในซีซั่นหน้า Under the Dome หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยและ enjoy การท่องเที่ยวเหมือนกับตัวผมนะครับ สวัสดีครับทุกคน